วันนี้วันสิ้นปี อะไรเลวๆที่เคยทำก็ให้มันสิ้นไปสักทีนะ แล้วตั้งอกตั้งใจสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปกติปลายปีเขาก็ขอพรกันให้พรกัน หลวงพ่อไม่ค่อยนิยมให้พรอะไรกับใครเขาหรอก หลวงพ่อไม่ค่อยเชื่อเรื่องพร ขอพรไม่ใช่ขอให้หนูได้อย่างโน้นขอให้หนูได้อย่างนี้ให้ผมเป็นโน้นผมเป็นนี้ นั่นไม่ใช่การขอพร ของเราขอพรแบบ อ่อนหัดขอโน้นขอนี่ มันเพ้อฝันนะ ขอให้รวยอย่างเงี้ย ขอให้รวยมันขอได้ไหมไม่ได้หรอก หาวัตถุมงคลมาห้อยให้รวยนะรุ่นรวยมหารวยรวยโคตรรวย โคตรมหาเศรษฐีอะไร ไม่รวยหรอก